เอ่ยนามหลวงปู่ทิม อิสริโกแห่งวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง ถึงแม้ท่านจะมรณภาพไปนานแล้วแต่ก็ยังเป็นที่รู้จักแล้วก็กล่าวขานกันอยู่จนถึงปัจจุบัน ด้วยความเป็นพระผู้ปฏิบัติดียึดมั่นในพระธรรมวินัยสันโดษสมถะ และที่สำคัญก็คือการเป็นพระผู้มีพลังจิตที่แก่กล้า วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนั้นเป็นที่ต้องการของนักนิยมพระเครื่องทั้งประเทศ ไม่น่าเชื่อ ว่าพระเครื่องของหลวงปู่ทิมจากราคาหลักสิบหลักร้อยเมื่อเริ่มแรกสร้าง จะเพิ่มราคาขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสนถึงหลักล้านก็ยังมี บางรุ่นกลายเป็นของหายากยิ่งในปัจจุบัน แน่นอนเมื่อราคาพระเครื่องที่ผ่านการปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิม มีราคาพุ่งสูงแล้วก็หายาก จึงมีการทำของปลอมขึ้นมา เรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องราวจากปากคำของลูกศิษย์หลวงปู่ทิมคนหนึ่งที่เคยฟังคำสอนของหลวงปู่ทิม อิสริโกด้วยตัวเอง
ครั้งหนึ่งที่ผมเคยดำรงตำแหน่งสาธารณสุขอำเภอบ้านค่าย ตำรวจเขาก็แจ้งมาว่ามี คนถูกยิงตาย คนที่ถูกยิงตายเนี่ย ไปขโมยยางพาราเขายางแผ่น ท้องถิ่นก็ฉากไม่รวกตำบล นอหลอกผมก็ไปทำหน้าที่ในเรื่องของการตรงนี้กับ พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจ บ้านค่าย ไปก็ไปเห็นคนที่ถูกยิงตายเนี่ยเป็นผู้ชาย ในเรื่องของการชันสูตรพลิกศพเนี่ยผมก็ต้องไปตรวจค้นว่า ในตัวเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ไปเจอสร้อยเส้นหนึ่งสร้อยสเตนเลส แล้วก็คล้องหลวงปู่ทิมอยู่องค์หนึ่งคล้องหลวงปู่ทิมอยู่องค์ ผมก็ถอดมาเพื่อจะให้ญาติเขา ก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็ไม่รู้ก็ชื่ออะไรเหมือนกัน เขาก็ขอดูเขาบอกหมอไหนขอดูหน่อย ผมว่าส่งให้เขาดูเขาบอกว่าหลวงปู่ทิม โอ้ปลอมเขาร้องขึ้นมาว่าปลอมเพราะ หลวงปู่ทิมรุ่นเนี้ยเป็นรูปเป็นที่หล่อโดยตะกั่ว แล้วก็เขาจะฉาบโดยกระไลทองแต่คนที่คล้องที่ถูกยิงตายเนี่ยเป็นตะกั่วไม่ได้จุบกระไลทอง นะ ก็เขาก็บอกว่าปลอมไงนะว่าปลอม แล้วก็ที่นี่ว่าปลอมไม่รู้ว่าไปได้การปลุกเสกจากหลวงพ่อหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ก็หลังจากนั้น ผมก็ไป วัดละหารไร่วัดหลวงปู่ทิมเนี่ยไปดูหลวงปู่ทิมเพราะว่าเมื่อก่อนนั่นน่ะผมก็เป็น เจ้าหน้าที่ของสถานีใหม่บ้านหัวชวดก็เคยไปให้น้ำเกลือหลวงปู่ทิมอยู่ ก็เพราะหลวงปู่ทิมเนี่ยก็อายุมากแล้วเคย อาพาธก็ผมก็เคยไปให้น้ำเกลือหลวงปู่ทิม แล้วก็ตอนหลังนี่กลับมาเป็นสาธารณสุขอำเภอบ้านค่ายก็ยังกลับไปดูอาการของหลวงปู่ทิมอยู่อีก ก็พอดีเลย คนที่ บอกว่าพระหลวงปู่ทิมปลอมเนี่ยนะก็ไป ผมไป หาหลวงปู่ทิมก่อนไปวัดหลวงปู่ทิมก่อนเจอก่อนนั่งคุยกับหลวงปู่ทิมอยู่คนนี้มาถึงกราบหลวงปู่ทิมเสร็จ พอลงกราบเสร็จเขาลงนั่งเขาก็ว่ากับหลวงปู่ทิมเลยว่า หลวงพ่อหลวงพ่อรู้ไหม ว่ารูปเหมือนของหลวงพ่อน่ะ ปลอม ระบาดขายทั่วไปเลยองค์ละร้อยองค์ละร้อย หลวงปู่ทิมก็ไม่ว่าไง ไม่ได้นั่งยิ้ม หลวงพ่อเขาก็นั่งเฉย อย่างเงี้ย นั่งคอตะแคงมือดีดฝากแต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 กเงี้ยนะคือ ถ้าใครเคยไปหาหลวงปู่ทิม ก็จะรู้เลยว่าปฏิกิริยาของหลวงปู่ทิมน่ะเวลาที่นั่งพูดนั่งยิ้มแล้วก็มือดีดฝากแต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 กอย่างเงี้ย สักพักหลวงปู่ทิมก็พูดว่าพูดกับคนนั้นนะว่า แล้วทุกเมื่อเชื่อวันเนี่ย นับถือหลวงพ่อหรือนับถือวัตถุ ถ้าหากนับถือหลวงพ่อของปลอมก็ขลัง แต่ถ้าหากไม่นับถือหลวงพ่อของจริงก็ยังไม่ขลังเลย ได้ยินมากับหู ผมก็เลยบอก พรรคพวกเพื่อนฝูงว่า ไม่ต้องไปหาหลวงปู่ทิมรุ่นที่ไหนๆที่ราคาเท่าโน้นเท่านี้ ให้เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อ รูปเหมือนของหลวงพ่อ แล้วก็นึกถึงหลวงพ่อเวลาที่จะไปไหนหรืออยู่บ้านอยู่อะไรก็ นับถือหลวงพ่อนึกถึงหลวงพ่อเพราะว่าการนับถือหลวงพ่อเนี่ยนะก็คือในเรื่องของคำอาราธนา ตอนหลังเนี่ยเขาเรียกหลวงปู่ผมเรียกหลวงพ่อเพราะว่าตอนนั้นผมเรียกหลวงพ่อก็ติดหลวงพ่ออยู่ตลอดเวลา คำอาราธนาหลวงพ่อทิมเนี่ยอยู่ที่ศาลาวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อทิมอยู่เนี่ย คำอาราธนาเขาบอกให้ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ ขึ้นต้นว่าอิติสุกโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ มาอะอุทุกขังอนิจจัง อนัตตาพุทโธพุทโธก็ว่าสามครั้ง ว่าสามครั้ง